สอนปักผ้าม้งกากบาทเป็นเส้นตรงไปนะคะ มันจะเป็นตารางตารางเป็นช่องๆเนาะ เป็นรูๆ เราก็ในหนึ่งช่องอะมันจะมี 4 รูนะคะ เราก็แทงขึ้นมาเลยค่ะ อยู่ที่ว่าเราจะไปทางซ้าย เราจะปักไปทางซ้ายหรือไปทางข้างบน ข้างล่าง ข้างขวานะคะ อันนี้เราจะปักไปข้างบนเนาะ เราแทงมาข้างล่าง ล่างซ้ายแล้ว เราก็แทงลงบนขวาแล้วไปออกตรงซ้ายบนนะคะ แล้วก็กลับมาแทงเข้าล่างขวา แล้วก็ขึ้นบนขวาค่ะ ก็จะได้เป็นกากบาทนะคะ แทงซ้าย ซ้ายบน ลงซ้ายล่างนะคะ แทงขวาบนไปขวาบนนะคะ ทำยังไงก็ได้ค่ะ ให้ได้เป็นกากบาทนะคะ จะทำวิธีไหนก็ได้นะคะ ให้เป็นกากบาทได้หมดเลยค่ะ ค่ะ ปักกากบาทก็ง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ ทุกคนลองทำตามดูนะคะ หากไม่เข้าใจตรงไหนนะคะ สามารถสอบถามเข้ามาได้ค่ะ ลองฝึกปักแบบแถวตรงไปก่อนนะคะ ให้ถนัดแล้วก็ค่อยไปทำลายอื่นนะคะ เดี๋ยวจะสอนวิธีการปักกากบาทแบบนี้นะคะ ให้เฉียงขึ้น ให้เป็นแบบเฉียงค่ะ เหมือนเวลาเราปักรูปดาวเนี้ยค่ะ หรือว่าสามเหลี่ยมนี้นะคะ ถ้าใครปักกากบาทเป็นแล้วนะคะ ก็ผ่านวิดีโอนี้แล้วก็วิดีโอที่ปักเฉียงๆไปได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ